อ้ายสิจัดการจัดการจัดการสังหารหมู่ หรือถอยปิดประตูให้น้องกับเขามีแฮงต่อ หรือสิย่างเข้าครัวหยิบมีดคมคม มาเชือดคอ ให้สะใจแล้วรอตำรวจมาจับอ้ายไป อ้ายสิจัดการผู้ชายหน้าด้านที่แย่งแฟน หรือชำระความแค้นกับน้องที่ตั๋วที่นอกใจ หรือสิเก็บเสื้อผ้ากล่าวคำอำลาแล้วจากไกล แต่ที่ทำได้